ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนำกิจกรรมย้อนหลังเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับซึ่งในวันนั้นเวลา เก้านาฬิกานะครับ มีกิจกรรมปลูกต้นไม้และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในโครงการรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน สืบสานสู่ หนึ่งร้อย ล้านต้นบริเวณอ่างทับตะพงนะครับ ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านด่านเนินสูงหมู่ที่หกตำบลตะกางอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดนะครับซึ่งกิจกรรมในวันนั้นก็เริ่มเวลา เก้านาฬิกาโดยมีนาวาเอก ปรีชารัตนสำเนียงผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด พร้อมด้วยนาวาเอกปรัชญาโพย้อยรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดและนาวาเอกนันทภักดิ์ วงวิกรานเสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด และผู้นำท้องถิ่นโดยนาย อภิเดชบุญล้อมนายกเทศมนตรีตำบลตะกาง ผู้กำกับการสภ.บ้านท่าเลื่อนพันตำรวจเอกสมยาดวงเล็ก กำนันตำบลตะกางนายพงศักดิ์อนันต์ และผู้ใหญ่บ้านด่านเนินสูงหมู่ที่หกตำบลตะกางอำเภอเมืองจังหวัดตราดนางสาวนวรรณผาลอย และหัวหน้าส่วนตรที่สองห้วยแร้งนายจักรพันธ์กุม
พาะกิจนาวิกโยธินตราด ตามที่จังหวัดตราดเชิญชวนให้ หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดจัดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามโครงการและกิจกรรมปลูกต้นไม้
ผู้กำกับ
และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล
ตีก็มา
พระราชพิธีบรมราชาภิเษกภายใต้ชื่อ รวมใจไทย ปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินสืบสานสู่ หนึ่งร้อยล้านต้น ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างและกระตุ้นจิตสำนึกของประชาชนในพื้นที่ และหน่วยงาน ให้เห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ของชาติ สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีหน่วยงานและประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน แปดสิบ นาย และได้รับ การสนับสนุนพันกล้าไม้ จากหน่วยป้องกันรักษาป่า ที่ตลสอง จำนวน สองร้อย ต้น และได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากหน่วยต่างๆในโอกาสนี้กับผมขอเรียนเชิญผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดกรุณากล่าวให้โอวาท
สถานีตำรวจภูธรบ้านท่าเลื่อน นายกเทศมนตรี เทศสองคลองห้วยแล้ง ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานการจัดกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ ทรัพยากรป่าไม้ในปัจจุบัน ได้ถูกทำลายไปเป็นจำนวนมาก ทั้งที่ประโยชน์ของทรัพยากรป่าไม้นั้นมีนานับประการ เป็นพื้นฐานแห่งความสมดุลของธรรมชาติในหลายๆด้าน ส่งผลกระทบให้ในปัจจุบันความสมดุลของธรรมชาติได้เสียไป แต่ยังถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่พื้นที่จังหวัดตราด ยังมีพื้นที่ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์อยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องรักษาความอุดมสมบูรณ์ไว้ให้คงอยู่ รัฐบาลและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ได้เล็งเห็นความสำคัญในสิ่งนี้ จึงได้อนุมัติให้หน่วยต่างๆจัดโครงการเพื่อเป็นการสร้างและกระตุ้นจิตสำนึกของประชาชน เจ้าที่ในหน่วยงาน ผมขอขอบคุณหน่วยงานและประชาชนทุกภาคส่วน ที่ได้ให้การสนับสนุนและเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทำให้การดำเนินงาน สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ส่วนรวมและนำไปสู่ การอนุรักษ์ทรัพยากร ป่าไม้ร่วมกัน สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง
หกนะครับขณะนี้หลังจาก ว่างจากกาแฟและ อาหารเช้าข้าวต้มนะครับ ตามที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพนี้เป็นลังโปรยปลายบรรยากาศขณะนี้ นะครับ ตอนนี้สำหรับเช้าวันนี้ก็ นำจะมาให้ผู้ชมได้ชมคร่าวๆนะครับ พบกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณที่เสียเวลาดู ต้องขอบคุณมากครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สมัยอยู่กับไร สมัยสมัยอยู่กับไรก็เคย
โอท็อปเรานะเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ในสวนบัวงามตา อยู่แบบพอเพียงหัวใจเลิงรา บ้านเรานาช่างแสนน่าชม คิดถึงบ้านเกิดที่สุดเลอเลิศไม่มีใครเกิน คิดถึงจุดตรวจที่ด่านนั้นสูงไม่มีใครเกิน พูดไปไม่มีใครกล้าสิฝ่ายนี้นะตชดป่าไม้ ตำรวจทหารชกรวมใจทั้งมีกู้ภัยอุ่นใจ ไม่ต้องรอให้บุพเพมาอาละวาด ไม่ต้องรอ ให้ญาติมาเข้าฝัน เมืองที่รุ่งทอสายฝนโปรยปลายทั้งวี่ทั้งวัน เชิญมาเที่ยวรู้จักกัน ตราดบ้านฉันสุดชายแดนไทย
เอา
แปดแดดสี่ เสน่ห์นี้เล่าให้ฟังก็คงไม่ไหว ตราดมีเกาะครึ่งร้อยพลอยสวยล้ำระกำดังไกล
รับจ้าง บ้านอยู่ที่นี่ที่แล้วไปไหนต่อ
พื้นที่ขับรถเลียบไป ซ้ายเป็นภูเขาขวาเราทะเล
ปลากุ้งหอยหาง่าย หา
ตะวัน ใช่อยู่กลางทางไป ชมและยามจันทร์ แค่นั้น
แหวกแหวกแหวกแล้วล่ะ
ไปเลย
ดูมาค่ะ
นี่แหละเวลาจะเก็บถนนเราเก็บแล้ว
สุขสันต์ผู้คนนั้นใจดี แต่ถ้าคิดหลอก บอกเลยว่าต้องโศกสัน ตราดเรามีเนื้อดีซื่อสัตย์นี้ขึ้นชื่อลัง สัตย์ซื่อต่อกันไม่ต้องสาบานรักกันจนตาย ตะวัน
โอ้บอกแบบเอาดำพูดไปเนี่ย
ชมและยัง
หายใจ เดี๋ยวเดี๋ยวพอ ต่อยอ่ะถีจ้า เขาก็ได้คิววันที่เก้า เดือนเนี้ยเหรอก รกฎา
ใจดีขอบอก แต่ถ้าคิดหลอก บอกเลยว่าต้องโศกสัน ราดเรามี ดีซื่อสัตย์นี้ขึ้นชื่อลังอาน ถ้าหากสัตย์ซื่อต่อกันไม่ต้องสาบานรักกันจนตาย
ตกนะครับคำนี้หลังจาก ว่างจากกาแฟและ อาหารเช้าเป็นข้าวต้มนะครับ ตามที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพนี้เป็นลังโปรยปลายบรรยากาศครั้งนี้ นะครับ วันนี้สำหรับเช้าวันนี้ก็ นำจะมาให้ชมได้ชมคร่าวๆนะครับ พบกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณที่เสียเวลาดู ต้องขอบคุณมากครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ศูนย์รวมใจชาวบ้านในพระพุทธทาน พระพุทธ หลายครอบครัวอาจจะเป็นคริสต์หรือว่าอิสลาม อยู่ ด้วยความสันติถ้าคุณไว้ใจไม่มีไม่มี ผู้คนนั้นรักท้องถิ่นทำมาหากินเพื่อเลี้ยงชีวิต สูงเอ่ยลอยเรือชมป่าชายเลน
ก็มาอยู่อะไร
ไม่เอ่ยเจ้าบินมาลอยลิน
ใน มาอยู่อะไรก็เคย
เอ่ย ลันลันลันลาโอทอบเรานาเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ลันลันลันลาโอทอบเรานาเม็ดมะม่วงหิมพานต์ หากในสวนครัวงามตา อยู่แบบพอเพียงหัวใจเลิงราบ้านเรานาช่างแสนน่าชม คิดถึงบ้านเกิดที่สุดเลอเลิศไม่มีใครเกิน คิดถึงจุดตรวจที่ด่านนั้นสูงไม่มีใครเกิน พูดไปไม่มีใครกล้าสิไฟนี้นาตชดป่าไม้ ตำรวจ ชกรวมใจ มีกรมไป
ใครใช้ประโยชน์ก็มา
ไม่ต้องรอให้บุพเพมาอาละวาด ไม่ต้องรอ ให้ญาติมาเข้าฝัน เมืองที่รุ่งทอสายฝนโปรยปลายทั้งวี่ทั้งวัน เชิญมาเที่ยวรู้จักกัน ตราดบ้านฉันสุดชายแดนไทย มาเถิดมา มาเที่ยวเมืองฝนแปดแดดสี่ เสน่ห์นี้เล่าให้ฟังก็คงไม่ไหว ตราดมีเกาะครึ่งร้อยพลอยสวยล้ำระกำดังไกล เมืองที่ขับรถเลียบไป ซ้ายเป็นภูเขาขวาเราทะเล ตะวันออก ใช่อยู่ปลายทางฝัน ชนและยังจำแค่นั้นลืมไปเลย หากตกลงใจแวะไปสักครั้งรับรองไม่พลาด จะรักในบรรยากาศ ไมตรี ตราดสุขสันต์ผู้คนนั้นใจดีขอบอก แต่ถ้าคิดหลอก บอกเลยว่าต้องโศกสัน ตราดเรามีเนื้อดีซื่อสัตย์นี้ขึ้นชื่อหลังอาน ถ้าหากสัตย์ซื่อต่อกันไม่ต้องสาบานรักกันจนตาย ตะวันออก ใช่อยู่ปลายทางฟ้า ชนระยำจำแค่นั้นลืมไปเลย หากตกลงใจ แวะไปสักครั้งรับรองไม่พลาด จะรักในบรรยากาศ ไมตรี ตราสุขสันต์ผู้คนนั้นใจดีขอบอก แต่ถ้าคิด